อ่า
Two Happy birthday Yo Yo Happy birthday Day to you
อ่า โอเค
โอ้โห อันนี้คือทุกคนเตรียมกันไว้อยู่แล้วเลยไหมครับ
ไม่ได้เตรียมเราไม่ได้เตรียมเนาะเราไม่ได้เตรียมกัน
อันนี้คือรู้กันอยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยน้องเบกกี้
ไม่รู้เสียงสูงมาก
ต้องบอกว่าด้านนี้คือเป็นเซอร์ไพรส์จากบาโอจิของเรานะคะ
ไม่รู้จริงๆขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ผู้บริหารจัดให้ค่ะน้องไมกี้
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของบาโอจิด้วยนะคะ
โอ้ย
เอ้ย อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
สาธุขอให้
โอ้ยอธิษฐานเสียงดังเชียว
เบลจิ ขายดีตลอดปีตลอดไปสาธุ
เออ โอ้ย ลูกค้ารักลูกค้าหลงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
รู้จักในครั้งแรกผ่านตัวละครหม่อมหลวงชัยเกล้าจุฑาเทพ วันนี้เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ไมกี้ได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวของตนเอง จนทำให้มีแฟนคลับที่รักและคอย support มากขึ้นขนาดนี้ทางโบจิทำผู้บริหารและแฟนคลับไม่ว่าจะ ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารจากบาวจีอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะต่อมาขออนุญาตเก็บภาพความประทับใจนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ สวยมากเลยอ่ะ
หรือว่าที่รักจ๋าพูดคุยได้นะ ขออนุญาตถ่ายรูป